Little bench, unlock it, I'm tired of all of these rockets saying come with me. Wait, it's just about to break.
โอเค สวัสดีด้วยครับผมกับรายการ Power Play ที วี กันอีกแล้วนะครับเกมที่มีชื่อว่า Deep นะครับผม ก็มาเล่นเกม ผมเพิ่งซื้อมากันหน่อยนะครับผม ก็เพิ่งซื้อมานะครับมันลดราคาเห็นว่ามันลดราคาก็เลยเอามาเล่นนะครับผม โอเค สวัสดีเพื่อน โอเคนะฮะ บอกได้เลย ต้องมันแน่ๆผมก็เลยเล่นมัน เออแป๊บนึงแล้วก็ มาก็เพิ่งเล่นนะฮะเลยไม่แค่ซื้อมาเมื่อกี้เลยก็เพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยนะผม โอเคเก็บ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 เนี่ยเก็บซื้อปืนหน่อยละ เก็บสิเก็บ โอเค ไม่รู้ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมเมื่อกี้ผมจะ กดไปหาเพื่อนอีกคนนึงหรือเปล่า Enter เอ่ออ๋อนี่ไงเพื่อนผมครับเพื่อนพวกผมนะผม เป็นอาจจะเป็นพี่นะครับผมเอนี่นี่คนนี้ครับ เอ สิบสาม ซี นะผมผมกดไปหาเขานะฮะ โอเคผมได้กับพี่คนนี้เขานะ อ่ะ เลือกคนได้ด้วยเหรอ เอาผมเอาคน ไหนดีคนนี้คนนี้ดีกว่า เห็นว่าประเทศเลย โอเค นี่สองร้อยบาทผมยังไม่ได้อะ กด ready up เลย โอเค โอ้คนนี้แหละครับผมผมให้เขาซื้อเกมมาให้นะคนนี้คือคุณเนี่ยนะผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาซื้อมาจากไหนฮะเขาไปซื้อเขาซื้อมาให้ ผมฝากที่เขาซื้อมาให้นะผมส่งมาทาง Gmail ผมเลยอะโอเค นี่ รอไปก่อน ยี่สิบสี่นาทีร้อยคน ติ๊ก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 กันหมดแบบ ไม่รู้ว่า ทำไมมันกดไปที่ Steam ไม่ได้อะพี่พี่เขาอะ วะ ไฮ ไฮ รอไปก่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ได้แค่รอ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 พัดลมทำนี้ก่อนร้อน มาแล้ว พี่ครับพี่เป็นไรอ่ะ พี่เขาเป็นคนนะมั้งใช่ไหมครับ โอเคคนคน อ่ะถือมีด กลัวปางตายมากตอนนี้ ว้า ความหายนะมาถึงแล้วหาอะไรนะไอ้หาหายนะไม่ใช่หาแล้วนะ หายนะนะผม โอเค เก็บเศษเหล็กไปก่อน มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ากับเรามาก เอ็นนี้จะเอาไปซื้อเครื่อง ต่างๆซื้อปืนต่างได้ เดี๋ยวซื้อไว้ แย่งแย่งผม อุ้ย ไหนวะเนี่ยปลาฉลาม นี่นะฮะ อย่ากลัวปากตาย อย่ากลัวปากตาย ฮะ อุ้ยเฮ้ย กดยังไงอะฆ่าเขาอะกดต้องกดนี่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 เหรอกดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ เรื่องไม่รู้ เราต้องเล่นกันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอมาขยับมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะตกใจมันจะแบบแรกมาตกใจแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วมันอ่ะอ้า ผมฆ่าได้แค่ตัวเดียวแล้วล่ะฆ่าได้กี่คนล่ะฆ่าได้สักตัวเลยปะเนี่ย ไม่ได้ใช่ละ คืนนี้ผมนอนไม่หลับแน่นอนแล้วก็เกมผีเลยเราเนี่ย อ้า เกมนี้เป็นเกม เกมอ่า เกมสำรวจใต้ผิวน้ำ ทำให้เรารู้ว่าใต้ผิวน้ำมีอะไรบ้างเฮ้ยเนี่ยอ้า ตามไปตามไป เฮ้ย ผมยิงได้แค่เอ้ยเอ้ยกดกดกด กดยังไงอะครับใครที่รู้ บอกผมด้วยนะครับผมว่าทำยังไง ผมว่าทำไม่เป็นกดอัปเกรดแม่งเลยกดไม่ได้อีกราคาเท่าไหร่เนี่ยอัปเกรดอะไม่มีการกดไปแล้วสตาร์แม่ง ว้า นี่ฮะของ แค่อย่างเดียวว่า ผมต้องหาของแล้วก็มาใส่นี่จะได้เงินไปซื้อปืนนะฮะ ทำไมมีมีแล้วแค่แค่คนเดียวละลูก เหลือแล้วก็คนตามไปกันหมดแล้ว คนอยู่ด้วยกัน เหลืออ้ายแค่สองคนมาแล้วเพื่อนใช่ไหมนั่นอะ มันยืนอยู่ตรงมุมนั้นอะเห็นอะไรแวบๆไปเดี๋ยวไปดูดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ยอ้า เฮ้ยผมไม่อยากยิงใครเลยอะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย ผมต้องช่วยเพื่อนแล้วล่ะเออผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ทำไงดีอะ เราต้องมีปางตาย เฮ้ย นี่คืออะไรอะอยากรู้บ้าง เฮ้ยเฮ้ยกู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 แย่ นี่ใครน่ะ ว้ายกระดูกหายหมดเลย อาจจะเล่นไม่เก่งผมต้องขออภัยผมด้วยนะครับผมเล่นไม่เก่งจริงจริงเลยเล่นไม่เก่งเลยอะ นี่พูดจริงนะมันไม่ได้แบบไม่ได้แบบ เขาเล่นแบบไม่เก่งเลย นี่คือปลาฉลามอะ ลูกก็น่ารักดีนี่หว่าทำไมมันกัดเราตายภายในนัดเดียวเลย โอ้เงิน ตามสตีฟไปดีกว่า เก็บมาเก็บมา เก็บมา ได้สองโหล ไปขายก่อน เพื่อนปืนเรายิงได้แค่นัดนัดเดียวเพื่อนทำไงดีเพื่อน เนี่ยต้องเรา reload อีกเหรอปืนนี้มันถูกมาสีมันถ่ายเอ้ย เออ ทางไหนต่อเนี่ยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม เฮ้ยปลาฉลาม เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ปังนั่นแหละอ้าว ตายแล้ว เฮ้ยเกือบ มา เฮ้ย มุมมุมดีกว่าแมงมุมอาจจะช่วยผมได้ ปัจจา อุ้ย ไม่โหยิงไวแล้วเนี่ย อ่าอัด part สองว่ามันสนุก มันสนุกอะ แต่มันก็มีความหลอนอยู่ในตัวตัวเองนะครับผม นี่คืออะไรเอ่ย อุ้ย ทำยังไงล่ะเนี่ย ให้กดจิบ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 กดพลังแกลกดไม่รู้กดอะไรแล้ว เออ นี่จะมันจะแล้วยากเล่าก็ได้ เปิดไฟก่อนเลย เปิดไฟก่อนเลย ยังฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยอะ หนึ่งจุดเจ็ด เค คืออะไรครับ ไอ้สี่ร้อยห้าสิบนี่คืออะไรอะ โบนัส income อะไรออ สกอร์ได้หนึ่งหนึ่งเจ็ด อะไรวะ อ่านไม่ออก ไปละอยู่แล้วก็ตายไปหลายคนแล้วล่ะ ผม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 จะหนี เข้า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  สตีฟ แกดีใจไหมคุณอยู่ทำไมเราจะมาสิ ฉันไม่เหลือใครแล้ว เฮ้ย เขาทำยังไงอะขยับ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 หมุนหมุนอย่างเงี้ยเหรอ เหลือหน้าเละเป็นโจ๊กเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย จะกลายเป็นหมาบ้าแล้วอ้าเอ้ย อ๋อให้หมุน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 อะ ยังไงหมุนจนตัวเราหมุนเลยอะ เอาไป ผมเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัยนะเพิ่งซื้อเกมนี้มาเป็นครั้งแรกนี่ก็คือฝีมือจริงๆของผมนะผม ถ้าเกิดเล่นเกมอะไรเก่งๆก็จะเก่งตามเอ้ยเล่นเล่นอะไรที่เล่นเป็นแล้วอ่ะเก่ง เห็นไหมอะไรทางถล่มอ่ะ อูบ้า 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 เฮ้ย มันหายไปอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนปลาเมื่อกี้ แล้วผมยิงมันตายไปแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย จะถึงแล้วผมกระดาผมเอ้ยเอ้ยตายไหมมันผมผมข้ามได้หรือเปล่าวะ ชำแหละคือแม่งเลยอ่ะ มันอยู่ไหน อุ้ย เอ้ยไอ้หมุนมาหมุนหมุนมันหมุนไม่ทันนะ เมาส์ไม่ใช่เมาส์นะเพื่อนไม่ใช่เดอะแฟลช นี่มุดเดาได้อ่ะ เฮ้ยนี่ผมข้ามได้หรือเปล่าอ่ะ ได้ ข้ามข้ามได้หรือเปล่าเมื่อกี้ยิงโดนโดนเต็มเต็มมันนะเฮ้ย โดนเต็มไปนะคะเมื่อกี้ใครที่เห็นนะครับผม อันนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บของ ขึ้นเรือ ไปถึงเรือแล้วอุ้ยอุ้ยกี่คืออะไรเฮ้ย ผม เหมือนผมฆ่า แพ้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 โอเคนะครับผมเราที่ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอผม ไปฝึกฝีมือก่อนเดี๋ยวเขาได้ฝีมือจะเป็นยังไงฝีมือจะเหมือนเดิมหรือเปล่าต้องดูนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของผมนะครับผมบ๊ายบายครับผม